ศรัทธาสายมูเทปนี้ เราตามไปดูการทำพิธีพุทธาภิเษกที่ไม่เหมือนใคร ที่ต้องปลุกเสกยามค่ำกับวัตถุมงคลงานบุญกฐินของวัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การพุทธาภิเษกพระปิดตาบุญกฐินนี้ได้กำหนดฤกษ์ในวันเสาร์ที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ณ อุโบสถ วัดจอมเกต อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 มีนัยสำคัญของเลขมงคลคือเลข 9 สื่อความหมายเจริญก้าวหน้าก้าวย่างสู่ความสำเร็จ โดยมีเกจิคณาจารย์รวมพิธีได้แก่ หลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกต หลวงพี่ต่ายเจ้าอาวาสวัดจอมเกต พระครูปืนวัดลาดชะโด หลวงพี่เต๋าวัดสุวรรณเจดีย์และพระฤาษีพยัคฆราชมุนี หรือท่านอาจารย์พลพยัคฆราช ท่านอาจารย์พลทองเนียม แห่งอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก จังหวัดสุพรรณบุรี พระปิดตามีประวัติว่าเป็นอัครสาวกองค์หนึ่ง ชื่อพระควัมปติ หรือพระมหากัจจยนะ แสดงออกถึงนัยยะแห่งธรรม และผู้ศรัทธาเชื่อถือกันว่าสามารถดลบันดาลโชคลาภเงินทอง มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุข ส่วนที่มีการปิดทวารทั้ง 9 ปิดตา หู จมูก ปาก และก้น ที่เรียกกันว่ามหาอุด เป็นอุปเทศหมายถึงตอนที่พระควัมปติท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติ ทวารทั้ง 9 ก็ปิดสนิท ไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลาย เป็นความดับสนิทของอาสวะกิเลสต่างๆ ที่อาจจะมาแผ่วพานไม่ได้เลย อันเป็นการป้องกันสภาพพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ต้นกำเนิดของการสร้างพระปิดตา เชื่อว่ามาจากคติสร้างพระเครื่องของเขมร เผยแพร่เข้ามาสู่การสร้างพระเครื่องไทย พระปิดตาในยุคแรกเป็นเนื้อโลหะ ได้แก่พระปิดตากู่วัดไทยย่าน อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ต่อมาจึงมีการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกรัก และพระปิดตาอื่นๆ เช่น พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี จนได้รับความนิยมแพร่หลาย ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เช่น พระปิดตาวัดพลับ หรือวัดราชสิทธาราม พระปิดตาวัดหนัง พระปิดตาวัดทอง พระปิดตาหลวงปู่สุข พระปิดตาแร่บางไผ่ และพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเป็นต้น ส่วนการจัดสร้างพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กรุ่นแรก โดยทางวัดจอมเกตนั้นต้องการสร้างเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ รวมทั้งเพื่อสมทบทุนในการพัฒนาวัดจอมเกต อีกทั้งในช่วงเวลานี้หากวิเคราะห์ตามความเชื่อ พระอาจารย์เลี้ยงท่านจะสร้างวัตถุมงคลที่หนุนในเรื่องทรัพย์สิน เมตตา ด้วยความเชื่อตามคติของพระมหากัจจยนะ โดยท่านพระสังฆจาย หรือพระมหากัจจยนะ มีรูปร่างคล้ายพระพุทธเจ้า จึงใช้ฤทธิ์อภิญญาของท่าน แปลงกายให้อ้วนพุงพลุย จนถึงต้องเอามืออุ้มไว้ เพราะมันใหญ่มาก แต่ใบหน้าก็ยังอวบอิ่ม ยิ้มร่าด้วยเมตตาบารมีแห่งความมีโชค มีลาภ แม้กระทั่งผู้คนก็ยังติดใจในเมตตาบารมีของท่าน ก็ยังทำบุญกับท่านอยู่เสมอ เปรียบได้กับพระศิวลี ซึ่งเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภก็ว่าได้ ในเวลาที่หมู่สงฆ์จะต้องเดินทางจาริกไปทีละมากๆ หากพระศิวลีไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยได้หรือไม่อยู่ พระพุทธองค์ก็ทรงเรียกให้พระสังกัจจายไปด้วย เพื่อว่าหมู่สงฆ์จะได้ไม่ติดขัดในเรื่องบิณฑบาต จึงนำมาสู่ความเชื่อในเรื่องโภคทรัพย์นั่นเอง วัตถุมงคลที่จะสร้างขึ้นในครั้งนี้ มีรูปแบบพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก ซึ่งมีการจัดสร้างรูปแบบพิมพ์นี้เป็นครั้งแรก รุ่นแรก ลักษณะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ มีรอยประกบข้างองค์พระ ด้านหน้า ตัวหนังสือด้านล่างข้อความหลวงพี่เลี้ยง ร่องระหว่างมือลึกชัด นิ้วชัด แขนล่ำใหญ่สมบูรณ์ บางองค์กดพิมพ์ได้คมชัด บางองค์มีมวลสารเยอะสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า บางองค์มีตะกรุดฝังที่แขนขององค์พระ ด้านหลัง ตัวหนังสือด้านล่างข้อความเขียนว่าวัดจอมเกต และมียันน้ำเมตตาที่หลวงพี่เลี้ยงได้ประกอบขึ้น ขอบด้านข้างเป็นรอยประกบ บางองค์มีตะกรุดฝังอยู่ด้านหลังองค์พระ จำนวนการจัดสร้างนั้นมีได้แก่ เนื้อผงเกสร เนื้อผงใบลาน เนื้อผงธูป เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพี เนื้อผงจินดามณี เนื้อผงกายศาสตร์ เนื้อผงพุทธคุณ เนื้อผงชันหมาก เนื้อผงก้านมะลิ เนื้อผงตะแบก และเนื้อผงว่าน108